เรามาเจอกันกับเกม Skylander นะครับผม ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 3,850 เพชร เราจะมาทำการ summon ครับผม ว่าเราจะได้ตัวละครในตำนานไหม นี่เรามาดูตัวละครในตำนานกัน ไม่ใช่ไอ้นี่ครับผมทั้งหมด เราต้องเลือก นี่ก็เป็นตำนาน ผมมีแล้ว ตัวนี้มีแล้ว ตัวนี้ยังไม่มี ตัวนี้มีแล้ว ตัวนี้ยังไม่มี ตำนาน มัน เรามาดูเป็นธาตุเลยนะครับ นี่ตำนาน อันนี้ฮีโร่ครับผม ธาตุน้ำ ตำนานมีแล้ว1ตัว ธาตุน้ำรู้สึกว่าตำนานจะมี2ตัวนะครับ ใช่ ธาตุไฟ ยังไม่มีเลยสักตัวตำนาน ถ้าจะไม่ผิด ไม่มีเลยจริงๆครับธาตุไฟก็มีตำนาน2ตัว นี้ก็ยังไม่มีครับผม ธาตุลม ธาตุดินมี1ตัว ตัวนี้ก็ยังไม่มี ธาตุจักรกลไม่มีเลยครับผม เราจบแล้วนะครับผมว่าเรามีอะไรบ้างธาตุมืดเรามีอยู่1ตัว2ตัว เอ้ยธาตุผีดิบ ธาตุเวทไม่มี ธาตุมืดไม่มีเลยธาตุแสงมีนี่อย่างเดียวครับเป็นฮีโร่ โอเค พูดมากกันแล้วเราจะมาจับกันเลยดีฟ่า มา เรามีนี่ครับผมไอใบสุ่มฮีโร่แบบนี้เป็นไอมีอยู่4ใบ อยากได้5ใบแต่เก็บไม่ได้จริงๆ แต่เรามีไอ้นี่อยู่14ใบครับผมเราจะทำการเปิดในกันเลยครับผม ครั้งละ5ใบ มาลองดูกัน เริ่ม ไป ตัวละครไม่ได้มากครับเกมนี้ รออีกเกมหนึ่งของซัมมอนไอของคอมทูอัพมาอีก บึ๊บ เซ็งที่สุด ทีละตัวครับผมข้ามไปเลยก็คือซ้ำ กำยังแรง ไม่มีแต่ ประมาณ ไม่เลยครับ เริ่มครับ นี่คือ เราเหลือ4ใบนะ แต่เราไม่ใช้ซัมมอนทีละ1ใบ เราจะซื้อเป็นทีละ5เลยครับผม เกมของคอมทูอัตน่าเล่นหลายเกมครับ อ้าว ข้ามไปเลย ไม่ต้องมาสนใจ ก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวใหม่เลย มาทั้งหมด15ใบแล้ว ใบที่20ชุดที่20บึบ ข้าม ก็ยังไม่ได้นะครับ 25 ข้าม ฮีโร่ใหม่ได้มา1ตัว แต่นไปดูหน่อย ตำนานครับผม จักรพล โอเค ตำนานมาอีก1ตัว เมื่อกี้25แล้ว ครั้งที่30มาดูว่าเราจะได้ตำนานกี่ตัว โอ้โห ไม่ได้เลย ครั้งที่35เปิดกันจนกว่าเพชรจะหมดไปเลยทีเดียว ครั้งที่35ได้ อีดิท ตำนานเนี่ยครับผม แต่เรามีอยู่แล้ว ครั้งที่40ไม่ได้ อ้าวหมดครับผม ทั้งหมด40ใบ ได้ตำนานมา1ตัวครับผมที่เป็นตัวใหม่ รับของก่อน ดูดีดูดี ดูดีดูดีดูดี ไอ้นี้เปิดมันให้เปิดยังไง ลองซื้อก่อน มันให้เลือกธาตุใช่ปะ นี่ไง ถ้าเรายังไม่มีตำนานธาตุใช่ปะ ลองดู ปั๊บ พอ เก็บไปซุ่มทีเดียว5ใบเลยดีฟันนะครับ เราไปดูกัน กลับก่อน เอาของก่อน โอ้โห เกือบ50ใบนะ ถ้าตีเป็นนั่นกาชาถือว่า แต่มันก็เป็นไปตามหลักสูตรของคอมทูอัตนะครับ คอมทูอัตนี่แบบนี้เลย เกลือ เกลือแล้วเกลืออีก โอ้ เราไปได้อีก โอ้นี่45ใบ นี่ชุดที่50มาแล้ว เอายังไม่ได้ ตายแล้ว ดูตัวละครที่เรามี ก็จะประมาณนี้ เราเลือกเป็นตำนาน
โทรทัศน์ไปแล้วเสียงไม่มีอ่ะ
กูเบา นี่ตำนานตัวใหม่ ตัวใหม่เป็นสาย Attack ด้วย บอล ตัวใหม่เรามี อีใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ รอเกมใหม่ของ Com2uS กำลังจะรอเปิดตัวลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้ว เดี๋ยวมาเจอกัน ครับผม ขอบคุณครับ แค่นี้ละครับ บ๊ายบาย